มากันในรอบของการตีบอสงูกันบ้างนะฮะ หรือว่าบอสนิดฮอกชั้นใต้ดินนั่นเอง ทีมนี้เราใช้เป็นทีม full นางฟ้าล้วนๆเลย ได้แก่เฟรย่าแดง มาเอลแสง อลิซาเบธนางฟ้า LR นะฮะ แล้วก็มาการเร็ตซัมเมอร์สีแดงของเรานั่นเอง ทีมนี้เราให้ซาเรียลแดงประสานแม่เฟรย่าแดงของเรานะฮะ ส่วนทาเมียลแดงนั้นเราให้ประสานเป็นเบ็ดนางฟ้า LR แล้วก็อุปกรณ์ของเบ็ดนางฟ้า LR นั้นเราทำให้เลือดนั้นมีน้อยที่สุดในทีม เพื่อที่บอสจะได้มาเล็งเบ็ดนางฟ้าของเรานั่นเองนะฮะ ทีมนี้ลองเล่นแล้วมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างง่ายนะ ง่ายแบบง่ายมากๆ ชั้น1เนี่ยแทบไม่ต้องมี mechanic อะไรเลย เรียกได้ว่าตีตีตีให้ตาย ตีตีตีให้ตาย อาจจะมีการเก็บการ์ดรวมการ์ดเพื่อไปไว้ปิดบอสใน phase ที่ 3 ก็ได้นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ทำ damage หนักเกินไปแล้วกะ damage ดีๆเนี่ย ใน phase ที่ 3 เราสามารถปิดได้ง่ายๆเลย โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะฮะ เห็นไหมว่าตีๆเล่นๆมาเนี่ยก็จะจบ phase ที่ 2 แล้วนะฮะ และเนี่ยเห็นปะการ์ด buff มาเยอะมาก debuff เนี่ยเราแทบไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่ามีการ์ดล้าง debuff ถึง 2 ตัวด้วยกัน แม้ว่าจะเป็นมาการเรตที่ล้าง debuff แล้วก็ลด damage ที่ได้รับทั้งทีมนะฮะ หรือจะเป็นเบด LR ที่ล้าง debuff แล้วก็เพิ่มป้องกันให้เราทั้งทีมเช่นกัน สำหรับใน phase ที่ 3 นะฮะ ตอนแรกๆ แผ่นแรกๆเลยเนี่ย มันจะให้เราใช้การ์ดเจาะเกราะเท่านั้นเพื่อลดเกรดอมตะของบอส แต่ณขณะนี้ ณ ตอนนี้เราสามารถใช้การ์ดไหนก็ได้แล้วเพื่อลดเกรดอมตะของเกราะบอสเนี่ย ให้มันเท่ากับการ์ดเจาะเกราะนะฮะ มันปรับให้เท่าเทียมกันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอแค่เป็นการ์ดโจมตีที่มีขั้น 2 ขั้น 3 ขึ้นไป จะสามารถลดเกรดอมตะของบอสได้ค่อนข้างเยอะ รวมไปถึงท่าไม้ตายอีกเช่นกันนะฮะ ulti เบ็ดแดงตัวนี้ ulti 2 เท่านั้น เพราะฉะนั้นจะได้ buff ความสามารถด้านการโจมตีอยู่ที่ 10% ถามว่าเยอะไหม ถ้าบวกกับ status ที่มันแจกจ่ายให้กับทั้งทีมที่ตัวละครมาแจกจ่ายกันเองนะฮะ ถือว่าค่อนข้างเยอะ แล้วนะทีนี้เราก็จะปิดเรียบร้อยด้วย ulti นะฮะ เพราะตอนนี้เกรดมันเยอะแล้วเนาะ เกรดลดลงไปเหลือ0แล้ว ปิดได้แล้วเรียบร้อย สำหรับในชั้นที่2นะฮะ phase แรกเราจะสังเกตเห็น buff สีฟ้าทรหดที่มันเป็น buff อมตะของบอสอยู่แต่ว่าห้ามลบนะ ห้ามใช้การ์ดลบ buff เด็ดขาด เช่น ทีมนี้ก็ห้ามใช้การ์ดของอลิซาเบธนางฟ้าสีแดง ห้ามลบ buff เด็ดขาด ถามว่าพี่การ์ดโจมตีมันไม่ได้ลบ buff นี่ อ้อ มันอยู่ในเอกลักษณ์ มันอยู่ในเอกลักษณ์ ถ้าอลิซาเบธนางฟ้าใช้การ์ดโจมตีนะ มันจะลบ buff ฟ้า แล้วทีนี้ทำไง ให้เราตีไปจนใกล้ตายก่อน ให้เราตีไปจนเหลือเลือดประมาณนี้เหลือเลือดกระปิบหนึ่งเนี่ยนะแล้ว turn ถัดไปก็ให้ปิดได้ปิดด้วยการ์ดโจมตีของเบ็ดแดงนะฮะที่มันจะลบ buff ไปทันทีอย่างที่บอกลบ buff แล้วต้องฆ่าได้นะลบ buff แล้วต้องฆ่าได้ถ้าลบ buff แล้วฆ่าไม่ได้บอสจะ buff damage ขึ้นมาแทนจำไว้นะไม่ใช่ buff damage แต่เป็น buff ที่เกี่ยวข้องกับความสามารถด้านการป้องกันนะฮะทำให้มันแบบป้องกันเยอะมากๆแล้วเราจะตีไม่เข้านั่นเอง สำหรับใน phase ที่2 phase นี้เมื่อเราถอนตั้งท่ามันจะใช้ การ์ด debuff มันจะแปะ debuff ใส่เรานะฮะเป็น debuff ห้ามการฟื้นฟูเดี๋ยวรอดูก็ได้นะเพราะเราจะ heal buff ความสามารถด้านการโจมตีให้เพื่อนก่อนแล้วก็ถอนตั้งท่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะติด debuff ห้ามการฟื้นฟูไหมนะฮะ เมื่อเรา ulti buff เสร็จแล้ว heal ได้ปกติเมื่อเราถอนตั้งท่าปุ๊บ ตั้งท่าจะหายไป1แล้วก็จะติดฟื้นฟูไม่ได้เห็นไหมมันจะขึ้นเลยว่าฟื้นฟูไม่ได้1 turn เท่านั้น1 turn เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะ heal heal ก่อนแต่ถ้ายังไม่ heal ก็ยังไม่ต้องนะรอไป heal turn ถัดไปอย่าถอนตั้งท่าแล้ว heal ไม่งั้นเนี่ยมันจะ heal ไม่ได้นั่นเองนะฮะ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรนอกจากนี้นะฮะตีตีตีไปตีตีตีไปถ้าคิดว่าปิดไม่ได้ ถ้าคิดว่าปิดไม่ได้อย่าเพิ่งอัดไปหมดเพราะว่าเดี๋ยว turn ที่3 turn ที่3เราจะเข้าสู่ phase ของการตั้งท่า ต้องเก็บการ์ดถอนตั้งท่าไว้รอถอนมันด้วยนะฮะถ้าไม่ถอนเนี่ยก็จะยากนิดนึงหรือไม่ก็ ulti ใส่มันไปเลยเท่านั้นแหละนะ สำหรับในชั้นที่2เฟสที่3นะฮะเราจำเป็นจะต้องตีให้ต่ำกว่า 50% มันถึงจะลดเกรดบอสนะฮะตีให้ต่ำกว่า 50% ไปเรื่อยๆแต่การตีเลือดให้ต่ำกว่านั้นเราขอแนะนำว่า ให้ทำ damage ให้มันลดเลือดให้เหลือต่ำกว่า 33% ให้เหลือต่ำกว่าประมาณ 30% อะประมาณนั้นเพราะว่ามันจะลดเกรดอมตะบอสเยอะที่สุด ถ้าตีต่ำกว่าประมาณสักใกล้ๆเคียง 50% เงี้ยได้ไหมตอบว่าได้แต่ว่าเกรดอมตะของบอสนั้นจะลดน้อยมากๆทำให้เราเสียเวลาเสีย turn ในการตีมากขึ้นไปอีกนะฮะเห็นไหมว่าเราจะเห็นได้ว่าเกรดอมตะเนี่ยลดมาค่อนข้างจะสูงเลยกับการที่เราตีให้เลือดเนี่ยมันต่ำกว่า ในกรณีที่เราไม่สามารถทำ damage ให้ได้มากกว่านั้นได้นะฮะหรือเท่ากับที่เราบอกได้ให้ใช้เป็นการกะ damage ให้มันใกล้เคียงกับการลบต่ำกว่า 50% ให้ได้ยืนพื้นไว้เลยเพราะถ้ามันไม่ได้ต่ำกว่านี้นะบอสมันจะ buff โจมตีบอสมันจะตีแรงมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าให้ยืนพื้นไปเลยว่าต่ำกว่า 50 ได้มากกว่านั้นยิ่งดีแต่ถ้าไม่ได้ก็ให้มันต่ำกว่า 50 ไว้ 49 45 40 35 ประมาณนี้นะฮะ เกจอมตะของบอสนั้นก็เหลือ0ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอบนี้เราจะปิดเพื่อขึ้นเฟส3เอ้ยไม่ใช่เพื่อขึ้นชั้น3นั่นเอง ข้อเสียของการเล่นที่เราเอามารีวิวตอนนี้คือเราไม่มีดวงการ์ดด้านการ์ดล้าง debuff เลยจะเห็นได้ว่าเราก็เกือบตายเหมือนกันนะเพราะว่าการล้าง debuff ไม่มาแต่โชคดีที่ว่า status โดยรวมของทีมนี้แล้วค่อนข้างสูงจากอลิซาเบธจากมาเอล หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะคะให้คุณมองทางนี้ The Hunt Shop ร้านเติมเกมราคาถูกที่คุณมั่นใจได้ว่าปลอดภัย 100% ไม่มีการ refund แน่นอนทักไปได้เลยทางเพจ The Hunt Shop หรือว่า Line @The Hunt Shop นะฮะซึ่งมีเกมให้เลือกเติมได้มากมายกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น Free Fire Genshin Metal Slug หรือแม้แต่กระทั่ง FIFA 23 นะฮะโซน 4 ก็มีอย่าลืมนะฮะทักไปได้เลยทางเพจ Facebook The Hunt Shop หรือว่า Line @The Hunt Shop ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจเพจไว้ด้วยนะฮะเนื่องจากว่าร้านจะมีโปรโมชั่นมานำเสนอให้เราได้ทราบกันทุกๆวันเพื่อไม่ให้เราพลาดในโปรโมชั่นดีๆและถูกนั่นเอง สำหรับชั้น 3 นะฮะในเฟสแรกเรายังคงเล่น step เดิมกับทุกคลิปทุกไกด์ที่เราลงไปเกี่ยวกับบอสงูนะฮะถึงแม้ว่ามันจะลดเกรดแล้วแต่มันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเทคนิคในการเล่น สำหรับเรานะเราจะใช้การเร่งเกรด ulti ให้ตัว damage ทุกตัว 3 ตัวด้วยกันนะฮะเพื่อที่จะปิดเขาเรียกอะไรปิดอมตะของบอสให้ได้ไม่ต้องไปสนใจถ้าเกิดว่าเกรดอมตะของมันขึ้นทุก turn นะฮะมันจะขึ้น auto ทุก turn อยู่แล้วเรามีหน้าที่ลดมันอย่างเดียวโดยการลดเกรดอมตะของบอสได้ไวที่สุดสำหรับเรานั้นก็คือการที่เร่ง ulti ของเบ็ดแดง เร่ง ulti ของเบ็ดแดงเพื่อไปเพิ่ม ulti ให้ทีม นะฮะทำให้3ตัว damage นั้นมีเกรด ulti เพิ่มไวมากขึ้นแล้วก็ถึงแม้ว่าตัว damage จะมี3ตัวนะฮะตัว skill damage นั้นมาการเล็ตแดงมาเอลแสงแล้วก็เฟย่าแดงนั้น มันจะมี damage ที่4ของ skill ulti เฟย่าที่เป็นบึงพิษนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่ามี3ตัวแล้วจะปิด damage ที่4ยังไงนะฮะเพราะว่าการใช้3ตัวนั้นเกรดจะเหลือ0ใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่มี skill ของเฟย่าแดงเนี่ยมันจะทำ damage ที่ 4ทำให้บอสมันตายก่อนจะเด้งอมตะมานะฮะนั่นไงคือ key หลักของทีมนี้เลยสำหรับเรานะสำหรับเราบอกไว้ก่อนคนอื่นอาจจะมีเทคนิคที่เล่นได้มากได้หลากหลายกว่านี้แต่สำหรับเรานั้นอันนี้ค่อนข้างง่ายแล้วแหละตอนนี้เราก็พร้อมปิดบอส phase 1แล้วนะฮะถึงแม้ว่าอลิซาเบธแดงนั้นจะไม่มี ulti เพื่อปิดร่วมกับเพื่อนแต่อย่าลืมว่าเห็นไหมข้างล่างเรามีการ์ด heal หมู่ของอลิซาเบธแดงที่เป็นการ์ดโจมตีขั้น2อยู่ heal ก็เรียกได้ว่าแรงจุใจพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำยังไงกับบอสอมตะ1หลอดเต็มๆ ถอนตั้งท่านะฮะเริ่มด้วยถอนตั้งท่าเกรดลดแล้ว33ประมาณโดยประมาณ อันนี้ลดนิดนึงเห็นไหม ulti จะลดเยอะสุดลากปืด แล้วก็ ulti ก็ลดอีกปืด เหลือ0เข้า turn ตายพอดีไม่ทันได้เด้งอมตะนะฮะ พอเข้า phase 2เราจำเป็นจะต้องใช้การ์ดถอนตั้งท่าของมาร์กาเร็ตหรือของเฟย่าใบใดใบหนึ่งเพื่อลดตั้งท่าของบอส1 buff ไม่งั้นเนี่ย buff damage จะไม่หาย เห็นไหมว่าเมื่อเราใช้ปุ๊บ buff damage จะกลายเป็น buff อื่นทันทีนะฮะทำให้เราตีเข้าแต่ทีนี้ การถอนตั้งท่าทุกครั้งที่ใช้การ์ดถอนตั้งท่าไม่ว่าจะเป็น ถอนตั้งท่าจากอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเฟย่าหรือถอนตั้งท่าจาก skill ที่เป็น skill ของมันอย่างเช่นมาร์กาเร็ตแดง จะทำให้บอสนั้นเร่งเกจอมตะของตนเองขึ้นมา 15% 15% แล้วทีนี้การใช้การ์ดใบไหนล่ะที่จะทำให้เราเนี่ยลดเกจอมตะของบอสได้เยอะที่สุดคำตอบก็คือพวก skill สีฟ้า skill สีเขียวหรือแม้กระทั่ง ulti ถ้าไม่ตายที่เป็น ulti สีเขียวหรือสีฟ้านั่นเองเช่น skill ล้าง debuff ของมาร์กาเร็ต skill ล้าง debuff ของเบด LR skill heal skill heal ที่เป็น ulti ของ เบด LR นั่นเองที่จะลดเกจอมตะของบอสได้มากที่สุด แล้วยังไงล่ะถ้าเราดวงซวยการ์ดถอนตั้งท่ามาเยอะมาก เราก็ต้องเคลียร์แล้วก็ยื้อไปเรื่อยๆนะฮะอ้อลืมบอกอย่าลืมนะฮะอย่าลืมทุกครั้งเลยทุกคลิปที่เราลงทุกไกด์เนี่ยเราจะบอกเลยว่า phase ที่2ชั้นที่3เนี่ยถ้าตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้ใช้การ์ดใน turn นั้นๆ บอสจะแปะ debuff ที่เป็น debuff Darkness ของเอทารอซาทำให้เราโดนบอสตีแรงมากขึ้นนึกไม่ออกให้ดูบนหัวมาร์กาเร็ต เห็นไหมว่าจะมี buff เทาอยู่2 buff ด้วยกันเนื่องจากว่ามาร์กาเร็ตเนี่ยไม่ได้ออกท่าออกใช้ skill ใน turn นั้นๆถึง2 turn ด้วยกันนะฮะ ใครต้องการให้ตัวไหนโดนเบาเช่นป้องกันไม่ให้เฟย่าตายป้องกันไม่ใช่มาเอลตาย ก็กรุณาใช้ skill ทุก turn นะฮะเพราะว่า บอสเนี่ยมันจะมีดูด stat เกิดว่ามันดูดแล้วมันตี cri ขึ้นมาเนี่ย ตายในทีเดียวเลยนะจ๊ะบอกไว้ก่อน Welcome to ชั้นสุดท้ายเฟสสุดท้ายนะฮะ เราอยู่ด้วยกันกับงูเฟสที่ 3 นะฮะ เงื่อนไขของการเล่นเฟสที่ 3 นั้นก็ง่ายๆเลยก็คือว่าตีให้มันหมดหลอดทุก turn นั่นเอง เอาง่ายๆนะฮะ ตีให้หมดหลอดทุก turn เมื่อเราตีให้บอสเนี่ยหลอดเลือดดำทุก turn แล้วเนี่ย เป็นเวลา 5 turn ด้วยกัน เราจะสามารถลบเกจอมตะของบอสให้เหลือ0ได้นะฮะ เดี๋ยวดูกัน ulti เลือดดำแล้วยังไงต่อเกจอมตะลดแล้วนะฮะ แต่อย่าลืมว่าเกจอมตะนี้สัมพันธ์กับ buff สีเทาที่เป็นวิ้งวิ้งข้างบนด้วย เริ่มต้นมาจะมี 5 buff เทา เมื่อเราทำให้บอสเนี่ยเลือดเป็นหลอดดำนะฮะ นอกจากที่จะลดเกจอมตะแล้ว มันจะลบ buff ฟื้นฟูอันนี้ของบอสไปด้วย แล้วเมื่อเราทำการตีให้มันหลอดดำครบ 5 turn หรือ 5 buff เทาหายไปแล้วเนี่ย บอสจะ buff เพิ่ม status ที่เป็น buff เทาขึ้นมา แต่ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกังวล เพราะว่ามันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกแล้วว่า turn หน้าเราจะปิดบอสแล้วนะจ๊ะ เป็นไง แต่ทีนี้มันจะมีกรณีหนึ่งก็คือว่า ulti ของบอส เช่นเห็นไหมการ์ดม่วงมาแล้วแปลว่า ulti จะมา ulti ของบอสนั้นมันจะดูดเลือดกลับมาค่อนข้างเยอะ หรือบางทีอาจจะดูดเลือดกลับมาเต็มเลยก็ได้ ไม่ต้องกังวล เตรียมตั้งท่ารับมือดีๆ เพราะว่าทีมนี้ไม่มีลดเกจถ้าไม่ตายแบบทีมของเอลาเต้ฟ้านะฮะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวรับ damage ไว้ แต่อย่างว่าแหละทีมนี้มันถึกมากๆ จากการ combo status พื้นฐาน combo status ต่างๆ ไม่ต้องกลัวไป เรายืนชิวๆ ยืนแบบเป่ายิงฉุบ ยืนโดดยาง ยืนเล่นหมากเก็บ ยืนเล่นหมากล้อมอะไรก็ว่าไปบนเรือได้เลย และแล้วตอนนี้ก็มาถึงการ buff ของบอสแล้วนะฮะ เนื่องจากว่า buff เทาฟื้นฟู 5 buff ของบอสได้หมดไปแล้ว แล้วก็เกจอมตะของบอสได้ลดจนเหลือ0แล้วนะฮะทุกคน ถึงแม้ว่ามันจะ buff พลังโจมตี buff status ขึ้นมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้บอสมันสามารถพลิกเกมกลับมาชนะเราได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจบอย่างสวยงามแล้วก็จบแบบสบายมากๆอ่ะ สบายจริงๆ จากการที่มีมาร์กาเร็ตเนี่ยก็สบายขึ้นไปแล้วนะฮะ แต่ก็ไม่ได้สบายเท่านี้จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการใช้เบธแดง LR มารีวิวกับทีมนางฟ้านะฮะ เดี๋ยวดูกันต่อไปว่ารอบหน้าเราจะใช้ตัวอะไรลง บ๊ายบาย